ที่นี่วังอานะคะ ตอนนี้ เก้าโมงสิบห้านาทีค่ะ เรากำลังระบายน้ำนะคะ อ่า จะเห็นดินดอนเลยนะคะ เพราะว่าน้ำแห้ง เราระบายเพื่อใส่กากชาอีกครั้งนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่สองนะคะ คือหลังจากลากปลาเสร็จก็เตรียมกระชัง ขั้นตอนที่สองคือการเตรียมกระชัง ซึ่งเราก็ใส่กากชาไปแล้วเมื่อวาน ใส่กากชาไปหนึ่งกระสอบ แต่ว่าวันนั้นไม่มีแดดแล้วก็มีลมนะคะ รู้สึกว่าไม่ได้ผลแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฉะนั้นวันนี้เรามาทำซ้ำนะคะ ใส่กากชาอีกหนึ่งกระสอบค่ะ ก็มีปลาตายนะคะ น้ำในวังก็แห้ง เราหยุดการระบายนะคะ เพื่อว่าไม่ให้น้ำที่ขึ้นมาดันเข้าแห้งแบบนี้เลยค่ะ
เออตัวสวย โรถถ่ายไว้โรถถ่ายไว้
ไม่ได้ขัง
เดี๋ยวเราจะห้อยไว้ประตูพี่เอกนี่แหละ เนาะถ้าเดี๋ยวน้ำเนื้อมันดี นะ
อืม
รู้เรื่องสามแสนล็อตเนี้ยล็อตสามแสนตัว
นะคะ
เดี๋ยวห้อยประตูพี่เอก
ระบายน้ำแห้งก็มีกุ้งหลงออกมาอยู่นะหนึ่งกระสอบในถังสองร้อยลิตรนะคะ เติมน้ำจนเต็ม วันนี้เราให้พระมารดามาช่วยค่ะ ก่อนอื่นมาถึงเราก็ต้องคนกากชาให้ทั่วก่อนนะคะ หลังจากที่แช่ค้างไว้หนึ่งคืน ก็ตักกากชาใส่กระป๋องนะคะ ทีละกระป๋องค่ะ เริ่มสาดนะคะ จากต้นน้ำค่ะ สังเกตได้ว่าปลาเริ่มลอยออกจากตลิ่งแล้วค่ะ แม่เขาจะทำงานละเอียดกว่า เดี๋ยวเราจะสาดหว่างกลางไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราค่อยเดินมาอีกรอบหนึ่ง เพราะตรงกลางน้ำจะลึกที่สุด ต้องการกากชาเยอะ โอ้ เออ เมื่อวานหงุดหงิดมากเลย ยุงกัด กัด มันไม่ได้คันเด็กมันแสบ จืด อย่าหนักเกินไปนะคะ เดี๋ยวเกินกำลัง จะเดินยากนิดนึง แต่ก็เดินง่ายกว่าฝั่งนี้นะคะวันนี้ก็ใส่วันที่สอง กระสอบที่สอง เป็นการเก็บงานขั้นตอน การกำจัดปลาเพื่อให้งานเนียบนะคะ เพราะที่ผ่านมาเราพลาดมาตลอด แล้วเราก็ไม่เคยอาหารให้อาหารกุ้งเลยนะคะ รอบนี้จะตั้งใจทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ ล็อตที่แล้วก็กุเลาเยอะ เลยต้อง ลุวังเร็วหน่อย แต่ก็ยังมีกุ้งหลงอยู่ ถ้ายังรอดอยู่ เราเก็บเกี่ยวพร้อม รอบนี้เราก็จะได้กุ้งไซส์ใหญ่นะ เราใส่ตรงกลางให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยว ข้างๆค่อยเดินอีกรอบ ทำเป็นแถวเป็นแนวไปเลยค่ะ การใส่กากชาเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่า เวลาลากปลาก็คุดนะคะ ปลาไหลยังตายเลยนะคะ น้ำมันขึ้นนี่ ไม่ได้เปิดเข้านะคะ แต่ขึ้นมาถึงที่ปลาติดเลยค่ะ โอ้ก็เป็นเข่านะคะ เวลาน้ำมันหลากเข้ามา วังนี้น้ำจะขึ้นเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องเติมไปนะคะ ใช้งานผู้สูงวัย ใส่คนเดียวจะรู้นะคะ ว่าใส่ตรงไหนบ้าง งานจะเนียบนะคะ เพราะแม่เป็นคนละเอียดค่ะ วันนี้เป็นวันที่มีแดดนะคะ หลังจากสาดตรงกลางเสร็จก็จะไปสาดตรงหน้าน้ำนะคะ หลังเรือค่ะ เรียกว่าหลังกระชังดีกว่านะคะ นี่นะคะ สาดด้านหน้าด้วยค่ะ เนียบจัง อืม จะรอดไปไหน นี่ค่ะ แล้วน้ำกักชาก็ถูกดันมานะคะ แล้วก็จะเดินไปสาดด้านนอกด้วยนะคะ มีการสาดหน้าหลังกระชังนะคะ ค่ะ หนึ่งกระป๋องนี้ให้สำหรับหน้า และ อ่ะ อันนี้เรียกว่าด้านหลังกระชังดีกว่า เดินยากนิดนึงนะคะ งานนี้เนียบไม่เนียบนะคะ เรากั้นผ้าใบไม่ให้น้ำใหม่มาด้วยค่ะ
ขอไม้สองใบครับ เอ้ย ขอไม้ อ๋อเดี๋ยวมันซึมเข้าอยู่แล้ว
ขังไว้เลยผ้าใบนะคะ
ซึมเข้าอยู่แล้วขออีกอันหนึ่งครับ
สาดด้านข้างนะคะ รอบนี้ ข้างสองข้างเลยค่ะ ซ้ายขวาพร้อมกันนะคะ ตรงกลางสาดไปแล้วค่ะ
แต่เลนมัน น้ำประมาณ
เลนเท่าหัวเข่า
น้ำประมาณสองคืบ
น้ำกับเลนเท่า
ที่เหลือเป็นเลน
โอเค เลนเท่าหัวเข่า น้ำขึ้นมาจากเลนสองคืบ ฉะนั้นเวลาทำงานนะคะ ต้นทำตอนน้ำขาลงนะคะ อย่าปล่อยให้น้ำขึ้น ไม่งั้นน้ำจากข้างนอกจะรั่วขึ้นมาเติมนะคะ พอน้ำแห้งเยอะๆ แล้วก็ปิดได้เลยค่ะ ปล่อยให้น้ำข้างนอกต่ำกว่าอยู่จะดีกว่านะคะ วันนี้อากาศเป็นใจนะคะ มีแสงแดดแล้วค่ะ ตอนนี้ เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีแล้วค่ะ เราใส่กากชาก็ใกล้เสร็จ ยังไม่ได้ครึ่งถังนะคะ เหลือศาสตร์ด้านข้างซ้ายขวาค่ะ อีกครึ่งถัง ปิดน้ำเพิ่มนะคะ กระส่งกระสอบมีใช้ไปก่อนค่ะ เพราะว่าแม่บอกว่าปลามาออน้ำใหม่นะคะ
ไม่ได้เอาถุงกระสอบอะไรมาช่วยในพระส่งติดน่ะ
นี่ไงทำอยู่
เนี่ยแล้วมันจะไม่ไม่ตายไม่ตายฝั่งนี้อะไรไอ้ตัวน้ำไม่เข้าอ่ะ
กลัวอะไรละจ๊ะ
เอากระสอบมากั้นอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ คืออะไรปิด
อ้าวก็เรือก็ปิดลงปิดอะไรไปไง ไม้มาหนึ่งเด้
ทุ่มเทนะคะ โอ้ยเหนื่อยต้องไปนอนกัน ขึ้นเลยค่ะ
อ๋อทำได้ทำไม่ได้อ่ะ
นั่นแหละ เอาเอาแบนไหมล่ะผ้าใบแบนไหม เอาไม้แบนไปล่ะ ได้แล้วมั้ง หาแผ่นป้ายโฆษณานะคะ ไปปิด กากชานะคะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ตามประตู
แล้วก็จะเอามาใช้ตามประตูน้ำนะคะ ใครมีแผ่นป้ายโฆษณาขอบริจาคด้วยค่ะ
สุดแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไหล
วันหลังให้มาทำแต่แรกเลย
น้ำไหลนะปลารอด
น้ำมันไหล
ปลามาออ เดี๋ยวลูกปลาก็กินกุ้งเธอหรอก
น้ำมันไหล
เสียงมารไหมเสียงมารจอมมาร
ไอ้เขาตรงเนี้ยแหละ น้ำมันไหล
โอ้มีหน้าที่ผ่านมาไม่ตาย เพราะรูแบบนี้นี่เอง
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นหรอก
ถุงกระสอบ
อ่ะมีไหนอีก
แข็ง
หมดยัง
การทำงานกันนะคะ ไปกั้นตรงนู้นต่อค่ะ รอบนี้เนียบสุดนะคะ ขอกุ้งติดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ
นี
เนี่ย่สุดแล้วเนี่ย น้ำก็แห้ง
ทุ่มเทขนาดนี้
ทำเต็มสิบ ใครชอบรู้มากกว่าคนทำดีต่อไม่ใหม่แค่มันรู้ไป มีรูตรงไหนอีก
งานเนียบๆนะคะ
ดูแล้วไม่รู้จักคิดตาม
เลยรถตักเติมไปเติมเรียกกระบวยกระบวย
หรอ
เข้าใจมันยังไม่ตายมันหนีเดี๋ยวจะลงไปช้อน
มันเข้าเหงือกเดี๋ยวมันต้องตาย
เออ ปัก เยอะแยะก็ต้องทำให้มันทันทำเนี่ยคนแก่ไม่หัดถ่ายรูปเองอ่ะ
ใช่คนแก่ คนแก่ไม่ยอมฝึกถ่ายรูป
แก่บ่นนะครับว่าใช้คนแก่
ไอ้เอาอีกกระป๋องไหม
บอกให้ไปฝึก บอกให้ฝึกถ่ายรูปก็จะได้งานสบาย
ก็ พูดกี่ทีก็บอกถ่ายไม่เป็น
ถ่ายไม่เป็นก็อย่างนั้นแหละ
เลยต้องให้บุกป่าฝ่าดงทำงานหนัก
เดี๋ยวเราไปตักอันนั้นก่อน
หัวปิดท้ายนะคะ ฟองก็อั้นไม่ไปไหนนะคะ ก็จะขังอยู่ในกระชังนี้ ต่อให้ลมพัดไปก็ไปไหนไม่ได้นะคะ แล้วดูเหมือนว่าปลาจะไปดิ้นอยู่ตรงนู้นเยอะนะคะ อยาก
ตัวใหญ่
รักษาชีวิตเอาไว้
เห็นแล้วกำลังไปไปไม่ได้
โอ้โห นี่ขนาดใส่วันที่สองนะคะ
โคน
แน่แล้วนะ
วันแรกรอดชีวิตมาได้ไงไม่ตายเนี่ย
เพชรสนิทใช่แล้วนะ
ตรงนั้นสงสัยมีรูน้ำเข้าก็เลย
เอาแยะเอาแยะคุยแยะอีกแล้วหนึ่ง
ฉลาดนะคะ ไปหาทางเข้าของน้ำใหม่
อ้าว อ๋อ
อืม โอ้โห มาออน้ำกัน
ไม่ใช่เยอะๆไม่ไม่น้อย
เยอะนะ วันที่สองยังปลายังเยอะอยู่นะคะ โอ้โห
ๆ
โอ้โห
โอ้ยเข้าแล้ว นี่นี่ได้ตัวใหญ่แล้ว
มาดูมาดูค่ะ ใส่กระชากระสอบที่สอง แต่วันนี้ใส่แค่ หนึ่งกระสอบ เป็นวันที่สองปลายังรอดนะคะ ตัวใหญ่อยู่
โอ้ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนี่ย
ซ้ำนี่ เฮ้อ กุ้งจะเหลือไหม
มันอยู่
ล้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า เห็นคร่าวๆนะคะ ไปไม่กี่นาทีน้ำเอ่อขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
เออที่ไหนล่ะก็เรากั้นไว้
ไม่ใช่ ตอนแรกมันแห้งนิดเดียวเอง พอปิดน้ำมันก็
นิดที่ไหนวะก็เท่าเดิม
ขาไปติดดูนะหลังนั้นน่ะ
คุณแม่สั่ง
เข้า
หมดยัง
ถุงปุ๋ยมันลอยน่ะ มันไม่แน่
ฮะ
ถุงปุ๋ยมันไอ้ ถุงก็คาด้านในที่มีนิ่มๆอ่ะ
มันมีแรงดัน
ที่ประตูน้ำมีสีชมพูดินใส่นะคะ
ก็แก้ปัญหา น้ำก็ยังไม่เข้านะ
เพื่อเอาไปปิด กระสอบไม่ให้ลอยนะคะ
เมื่อกี้น้ำ
นะคะ ช้อนได้สิบโล ที่เอาขึ้นมาทิ้งดินก็แล้วก็ตายใน
น่ะนู่นก็ดีแล้วน่ะอ่ะน่าดีแล้วน่ะอ่ะ
กระชังก็น่าจะอีกสิบโลอ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็
น้ำอยู่แต่ที่เก่าเนี่ยแหละตรงกลางมันแห้งแล้วแล้วก็
น่าจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ตายเลยนะแม่จะอยู่ก้นร่อง
แม่เขาจะเน้น
น้ำมันไม่เข้มข้น
ก้นล่องตรงกลาง
จาง
ต้นน้ำนะคะ
มันก็ไม่บอกแล้ว สูตรใครก็สูตรมัน
โอ้ฉันเลยเอาต้นทางเนี่ยแหละ
โอ้มันไม่เข้มทั่ว
โน่นนะ แล้วน้ำมันไหล
ทำยังไงก็เลื่อนหรืออ่ะคนให้แล้ว
อ๋อ มันผ้าใบตกผ้าใบตก
ไป
โอ้ก็คนลงไปอ่ะ
ลงเรือดิ
อันเรือมันก็เคลื่อนน้ำ
นะคะ น้ำเคลื่อนผ้าใบตกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะใส่บอมให้ดีกว่า
แค่นี้ยังไม่พอนะคะ ยังมีการทิ้งบอมกาก กากชาไว้แถวต้นน้ำอีกนะคะ แม่บอกว่ามันอยากมาออนอยู่แถวนี้นะคะ เลยทิ้งบอมมันซะเลย หาตรงกลางนะคะ กั้นอวนแดงไว้อีกค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ว่าจะมาลากอวนขาว เพื่อ
เดี๋ยวอาจารย์เอกก็บอกว่าน่าจะแค่พอแล้วแหละ
ทำขั้นตอนสุดท้ายของการชำนะคะ ไม่ให้มีคางดำหลุดลอดไป รอบนี้เนียบมากเลยนะคะ กันบน กันรอบ ขอบชิดนะคะ แน่ทิ้งบอมหน้าที่ไว้อีกนะคะ